คุณผู้ชมครับนี่คือช่วงของพรหมนิมิตนะฮะสปอนเซอร์หลักของรายการ Race Show ของเราสวัสดีพี่โต้งครับ
สวัสดีครับ
พี่โต้งนี่เป็นคนที่อัธยาศัยดีทักทายกันเองเด้งดึงนะฮะ
เฮ้ยไม่ต้องเด้งดิฮะ
ไม่ต้องเด้งนะฮะ
ฮะ
เดี๋ยววันนี้นะครับในเรื่องของการซ่อมแม็กนะฮะพรหมนิมิตอย่างที่บอกครับว่าประกันภัยนะฮะร้านอื่นบอกว่าเฮ้ยล้อแบบนี้เป็นรอยปุ๊บเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนเลยแต่ว่าทางพรหมนิมิตคอนเซ็ปต์คืออะไรฮะ
ซ่อมได้
ซ่อมได้ทุกอย่างไม่ว่าจะแตกจะร้าวจะดุ้งจะบุบนะฮะหรือว่าจะเอ่อจะเปลี่ยนใหม่นะฮะทั้งยางทั้งแม็กทั้งพรหมนิมิตมีให้วันนี้ครับจะมาในเคสรูปแบบแบบว่า basic
ครับ
ประชาชนทั่วไปสามารถเกิดขึ้นได้โดยเฉพาะผู้หญิงนะฮะแต่วันนี้เจ้าของรถเป็นผู้ชายแต่ว่าล้อเนี่ยคือค่อนข้างเขาเรียกว่าก้านยกครับแล้วฟุตบาทไทยเนี่ยสร้างมามาตรฐานสากลเหลือเกินเดี๋ยวก็บินออกมาเดี๋ยวกลับรถก็จะมีรอยเดี๋ยวหลุมเหลิมอะไรเยอะวันนี้เคสนี้เป็นอย่างไรฮะ
ครับ ฮะ ก็เปลี่ยนฟุตบาทมาฮะอันนี้ไม่ใหญ่ไม่ไม่เรื่องมาก
คุณผู้ชมลองดูนะฮะอันนี้เป็นเคสเบียดฟุตบาทมา
ถลอกปอกเปลือกนะฮะ
ถลอกเล็กน้อยนะครับก็มีหลายมุมเหมือนกันที่ท่านถ้าจะลุยไม่ใช่ย่อยแต่นี่คือระวังแล้วนะ
ครับ พอดีก้านมันยกมันก็เลยดูลำบาก
ขอบสิบเก้า ครับผมแล้วใส่ยางค่อนข้างฟินนิดนึงถ้าใส่ยางใหญ่กว่านี้เนี่ยก็อาจจะเต็มกว่านี้
ครับผม ใช่ครับ ก็ช่วยได้นิดหน่อยเท่านั้นเองครับ
นะฮะแต่ยังไงก็ตามครับวันนี้วิธีการซ่อมทำอย่างไรฮะ
ก็พ่นสีครับไม่มีอะไรมากอันนี้เก็บเฉพาะที่ได้
อ๋อนี่คือจะพ่นพ่นเก็บงาน
แค่เก็บงานง่ายๆครับ
คือเรามีเครื่องซี เอ็น ซี อยู่แล้ว นะครับคือไม่ต้องใช้มือคนละ
อ๋อแต่อันนี้เราเป็นเครื่องใช้ขัดพ่นเอา
ขัดเอา
อันนี้ขัดเอาแต่เป็นเครื่องนะไม่ต้องใช้มือ
โอเคก็
ครับผม
อย่างเมื่อเจ็ดปีที่แล้วเคยเอามาเนี่ยยังเห็นลูกน้องนั่งเอามือปั่นอยู่เลย
ฮะ
นะครับในการทำให้หน้าเรียบแต่เดี๋ยวนี้ระบบ
ตอนนี้เป็นเครื่องหมดแล้ว
ซี เอ็น ซี หรือว่าเครื่องขัดเนี่ยที่ไอ้เครื่องแบกที่เราทำกันปะ
ไม่ใช่อันนี้อีกตัวนี้เล็กๆเล็กๆเข้าซอกได้
อ๋อนั่นปัดเงา พอเข้าซอกได้ทุกมุม
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นขอบหน้านี้แล้วถ้ามุดแล้วอย่างนี้เราจะพอกให้มันเต็มหรือว่ามันเป็นแค่หน้าฮะ
ครับ อ๋อก็ต้องเติมเนื้อมาเติมหน่อยหนึ่งฮะอันนี้เติมนิดนึง
ขอเติมนิดหนึ่ง
นะเติมนิดนึงก่อนแล้วค่อยๆค่อยขัดเข้าไป
รับรองว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมอย่างที่คุณผู้ชมเห็นแน่นอนและสีพี่เขาไม่เปลี่ยนใช่ไหม
ไม่เปลี่ยนฮะสีเดิมครับ
เป็นสีเดิมนะคุณผู้ชมเดี๋ยวลองดูด้วยกันฮะอันนี้ใช้เวลานานแค่ไหนพี่ต้อง
น่าจะประมาณสักสี่ห้าชั่วโมงน่าจะเสร็จฮะ
โอเคก็งดงามแล้ว
ครับผม
นะฮะเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับว่าสภาพ before and after จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาชมพร้อมกันครับ คุณผู้ชมครับ
ครับ
เรื่องผ่านไปไวเหมือนโกหกต่อตืดนะฮะการซ่อมล้อใช้เวลาเพียงสี่ห้าชั่วโมงจริงๆไม่ถึงในงานเร่ง
ใช่ครับ
นะครับก็สามารถทำได้แต่ช่วงนี้ผมนิมิตนี่ฮอตมากยิ่งเรียกว่าถ้าเป็นสาวเนี่ยหัวกระไดไม่แห้งเลย
อ๋อ
ลูกค้าวิ่งเสยวิ่งเข้าร้าน
ครับ
อย่าเรียกชนร้านนะฮะเดี๋ยวทะลุประตูกระจก
แล้วถ้าเป็นผู้ชายหัวกะอะไรไม่แห้งครับ
หัวกะ
ใจ
ไดนะฮะยังไงก็ตามครับก็อย่างที่เห็นผู้ชมนะฮะสภาพที่ซ่อม นะครับ
ครับ
ก็จะเห็นในรูปแบบของล้อที่เปลี่ยนแปลงไปโดยที่คุณไม่ต้อง ทำให้ล้อคุณเนี่ยบางลง
ครับใช่ฮะใช้เติมเนื้อครับ
นะครับก็สามารถเติมเนื้อเหมือนเดิมได้ใช้เงินประมาณเท่าไหร่คุณผู้ชมอยากทราบ
ครับผม อันนี้ก็วงละเก้าร้อยบาท
เก้าร้อยบาทวงละนะฮะ
ครับ ครับผม
ก็คุณผู้ชมมาลองดู
อันนี้เป็นสีพิเศษเป็นสีไฮเปอร์
ถ้าบอกมาจากรายการเรชโชว์ลดได้นิดหน่อย
นิดหน่อยไม่มีปัญหาครับ
เบอร์โทรศัพท์ติดต่ออย่างไรฮะ
ศูนย์แปดหนึ่งหกห้าหกห้าสามสามสามครับ
อืมนะฮะ
แล้วก็ศูนย์สอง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 หกสี่สามสามครับผม
หรือผู้ชมใช้ WhatsApp ได้นะฮะกับเบอร์ตองสามเบอร์แรกนะฮะน่าชวนไปอาบน้ำ
ครับผม ชวนไม่ได้ฮะ
ไม่ได้นะครับแต่เรื่องงาน
คุยได้เลยฮะ
เป็นคนดีเปล่า
ขอเวลางานหน่อยนะครับ
ทำไมเวลาออกทีวีมันดูดีอะครับ
ครับดูดีเลยครับ
<laughs> ผมว่าเพื่อนพี่โต้คงด่ากระจายนะฮะ
เออ
เนี่ยขอบคุณมากนะฮะที่ติดตามนะครับกับช่วงของพรหมนิมิตเดี๋ยวไปชมช่วงต่อไปของรายการอย่าลืมนะฮะร้านตั้งอยู่ตรงไหนฮะอีกนิดนึงฮะ
ครับ วงเวียนยี่สิบสองครับแถวแถวหัวลำโพงครับผม
นะฮะซอยอะไรตรงนี้ซอยทะลุ
ถนนมิตรพันธ์เลยครับ
ถนนมิตรพันธ์เลยคุณผู้ชมก็จะมาเจอร้านพรหมนิมิตล้อแม็กซ่อมได้ทุกอย่างคอนเซ็ปต์คือ
ครับ ทุกอย่างซ่อมได้ครับ
โอเคนะฮะเดี๋ยวชมช่วงต่อไปของรายการครับ